นอกจาก concern หลักๆของป่านที่เขาแก้ได้แล้วนะคะ เขายังช่วยเรื่องริ้วรอย ความหย่อนคล้อย กระชับรูขุมขน แล้วก็เรื่องคางสองชั้นหรือว่าเหนียงด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าผลจะออกมาเป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนป่านเองนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันผ่านๆมาทั้งทาง Instagram ก็ดีหรือว่าทาง YouTube ก็ดี ซึ่งถือว่าเป็นงานที่ต้องออกกล้องค่อนข้างเยอะ อันที่จริงป่านมี concern อยู่อย่างหนึ่งในเรื่องของรูปหน้าค่ะ ก็คือเป็นคนที่หน้ากลมมากๆ ถ้าเกิดว่าใครดูในคลิปดีๆ หรือว่าดูในรูปดีๆ ตัวจริงอาจจะไม่ได้หน้ากลมเท่าในรูป แต่ว่าด้วยงานที่เราทำคอนเทนต์ที่เราสร้างเป็นอะไรที่ต้องผ่านกล้องทั้งนั้น เพราะฉะนั้น concern หลักๆเลยก็คือมันจะเห็นแก้มค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถึงแม้ว่าป่านจะเป็นคนมีกรามนะคะ มันจะไม่ค่อยเห็นขอบกรามเนาะ มันจะดูไม่ค่อยแบบว่า slim เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะก็เลยมาปรึกษาคุณหมอ แล้วคุณหมอเนี่ยก็แนะนำว่าให้ทำเป็นตัว Ultimate Lift ก็คือจะเป็น 2 อย่างผสมกัน คือเราไม่ต้องฉีด เราไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็ไม่ต้องรอพักฟื้นด้วยค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้ เพราะว่าเจ็บตัวน้อยที่สุด แล้วก็กลับไปทำงานต่อได้เร็วมากเลยค่ะ ซึ่งตัวที่ทำนะคะก็จะเป็นการผสาน 2 นวัตกรรมเข้าด้วยกัน ก็คือเป็นตัวหนึ่งตัวยก อีกตัวหนึ่งตัวกระชับ เพราะฉะนั้นบอกเลยค่ะว่าเวลาทำแค่ครั้งเดียว แต่ว่าเราจะได้ทั้ง 2 อย่าง แถมยังได้ผลมากกว่า Ultraformer ถึง 2 เท่าเลยนะคะ เพราะว่าเราทำจากทั้ง 2 เครื่องใช้ทั้ง 2 นวัตกรรมผสานกันเลยค่ะ ตอนที่ทำอย่างที่บอกไปเนาะมันจะมีทั้งหมด 2 เครื่อง เครื่องแรกเนี่ยอันนี้รีวิวตรงๆเลยว่าอาจจะรู้สึกเจ็บนิดนึง แต่ยังรู้สึกว่ามันความเจ็บในระดับที่ทนได้ค่ะ ไม่ต้องถึงขนาดไปบอกคุณหมอว่าคุณหมอคะขอพักก่อนหรืออะไรอย่างงี้เราก็ continue ไปได้เรื่อยๆ แต่พอมาอันที่ 2 มันจะเป็นแค่ความรู้สึกแบบว่าร้อนๆอุ่นๆ เหมือนตอนประคบร้อนเฉยๆ ก็จะรู้สึกสบายหน้ามาก แบบว่าลืมความเจ็บตอนทำครั้งแรกไปเลยค่ะ ส่วนหลังจากทำนะคะตั้งแต่หลังจากทำมาเลยแบบชั่วโมงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีแดงบ้างนิดนึงแต่พอหายแดงเนี่ยป่านก็ลองสังเกตดูแล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันกระชับขึ้นเลย อย่างตรงข้างใต้ตรงเนี้ยค่ะอาจจะไม่ได้มีเหนียงเยอะแต่ก็รู้สึกว่าตรงบริเวณข้างล่างตรงนี้มันค่อนข้างที่จะกระชับขึ้นเวลาถ่ายรูปมาก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่ามันจะมีอาการเหมือนแบบว่าเป็นคางซ้อนหรือว่าเป็นเหนียงขึ้นมาไหมแล้วก็หลังจากทำไปประมาณ 2-4 อาทิตย์เนาะก็เกือบเดือนหนึ่งจนถึงตอนนี้ค่ะก็รู้สึกว่าเวลาถ่ายรูปหน้ามันก็จะดูชัดขึ้นแต่ต้องบอกก่อนว่าคือป่านเป็นคนที่มีกรามอยู่แล้วมันเลยอาจจะทำให้หน้าดูไม่ได้วีขนาดนั้นแต่ว่าเราก็รู้สึกเลยค่ะว่าพวกผิวพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันค่อนข้างที่จะยกกระชับขึ้นแล้วก็แนบไปมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วค่ะ